เชื่อกู
พี่บอลไม่หนุกพี่
เออฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอลก็ได้มันปั่นไอ้เหี้ยได้แต่ปั่นจัดเลย
นี่กับผู้หลังไอ้สัตว์
มาว่ะเย็นแม่รอบนี้กูเนมาอีกแล้วไอ้สัตว์
เออตอนนี้เรา
รอบนี้กู รอบนี้กูฟูจัด
สามพี่น้องพี่ตอนนี้เราสามพี่น้อง
ไอ้สัตว์ทรงผมแม่งเหมือนพอกปอกพอกพอปักมาเลยไอ้สัตว์
มาดีสัตว์
อะไรอะวะดิวะดิเหี้ย
ร้อนสั่นน้ำทับอ่ะ
เอ้ปั๊ปเป้เหรอ
สวย
เดี๋ยวมาวันนี้แล้วคุยอะไรใครเอากูไปสัตว์ใคร
ชีกาอูชูกา
เหี้ย
ลุมแม่งเลยฟิวแม่งดีฟิว
ชีกาอู
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เอ้ย ไหลไหลอย่าให้มันไหลบอลพี่มันไหลไปแล้วพี่
ไปไปไป
โจไปยาวไปโจยาวไปยาวไป
ยาวไปฮึบเอ๊ะเอ๊ะ
ครับ ครับ
แล้วมันตัดมันตัด
ไปแล้วจ้า
ไอพี่ผม
แล้วกดไม่เตะไอ้เหี้ยสักใครเอาไปเหี้ย
ไองานนี้เดี๋ยวผมยืนโกพี่
เดี๋ยวน้องเฮียเด็กเอาทำหน้าที่จัดมาแล้วโดราโดมาเดี๋ยวพอปักมาไปแล้วไปแล้วพอปักมาเลี้ยงเดียวโอ้พอปักมาเลี้ยงเดียวไปแล้วไปแล้วลุยฮะ ก๋วยเตี๋ยวเนี้ยลุยฮะ ไปฮะ สองไปฮะ
มีข้าวยังจ๋า
โอ้โน่ลาวทองไอสัตว์
แล้วตอนนี้กูโกมือหนึ่งออกมาตัดบอล นี่ไงเป็นไงกูออกมาตัดบอลโกมือหนึ่งของประเทศ
เมื่อกี้ก็โดนเซฟเลย เฮ้ย ฟิวไปเลยฟิวฟิวเด้งเดียวเลยกูเป็นกูเป็นฟันไดใครมากูโดด
<laughs>
พี่มึงมาเตะ
พี่
ถีบหน้า
ทำไมอ่ะมึงเตะไหมอ่ะ
ไม่ ขายไส้ติ่งพี่ขายไส้ติ่งซื้อไอโฟนสิบสี่
เอ้า
สวยสวยสวยไปไปยิงฝั่งเอง
ไอ้โฟสิบสี่ กูใช้ Android เฟียวเฟียวจีจ้าดอ่ะเดี๋ยวไปแล้ว
ไอ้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 นั่นมึงจ่ายกูเดี๋ยวกูเตะฝั่งตัวเองให้
ไอ้ไอพี่ไม่ไม่โกกูมือดีพี่ โกมกูมือดี
ใช่
ไอ้เชี่ยโจจริงจังไอ้ไอ้โจจริงจัง
วันนี้ไอ้สัตว์วันนี้ก็โดดวันนี้ก็โดนสไลด์สไลด์จัด
นี่มือดีเปล่ากูตัดบอ้ลอ่ะ
โอ
เดี๋ยวคุยแล้ว คุย
มาดิสัตว์
ว้าว
เว้ย
แล้วเพื่อนกูมีเรื่อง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 
เพื่อนกูมีเรื่องกูเลยไอ้สัตว์แล้วเป็นเหี้ยเลยบอลกูไม่เตะเลยคุย
ไอพี่ โอ้ เอ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูวะ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
บอลกูไม่เตะแล้วมาดิน้องกูมาพี่ต่อพี่ต่อไว้มาวุ่นมาเร็ว
โอ้
พี่ต่ออมนพี่ต่อกายช่วยหนูด้วยหนูชื่อสไป
ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
พี่ต่อช่วยหนูด้วยหนูชื่อสไปค่ะ พี่ต่อช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหวเลย ไอ้เหี้ยฟันไดออกลงมาแล้ว เอายี่โดนแล้วเอาไอ้ถึงจังหวะนี้กูไปแล้วกูเลี้ยงเดียวกูไปคนเดียว
กูต่อยกูต่อย เน็ตเอาเน็ตเน็ตเน็ตเอาเว้ย เว้ย
โอ้ยพี่กูเด้ง
โอ้ยเหี้ยกำลังเตะเลยสัตว์เด้งได้ไงวะ
เอาออกไอ้สัตว์ เมื่อกี้พี่ต่อไว้ว่าวุ่นเมื่อกี้พี่ต่อไว้ว่าวุ่นพี่ต่อไว้ว่าวุ่นจัด
เฮ้ยกูจบตอนนี้ไปนอนแล้วนะเพื่อน
เออ
โอ้อะไรวะ
จริงที่ไม่งานรีบพี่อะ
โอ้โหเตะอะไรนี่ นี่มึงเตะหรือมึงมาต่อยกันไอ้สัตว์
ๆมึงมามึงมาไอ้เหี้ยมามามา
เอ้าไอ้เหี้ยเอาแล้วฝั่งกูหายไปไหนคนนึงอ่ะไอ้เหี้ยกล้องไปไหนอ่ะ
ไอ้ฟิวมา
หลุดหลุดพี่
เฮ้ยเสียงใครกดเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห โดนโจ
ใครกดเหี้ยอะไรน่ะ
เพื่อนก็โดน เพื่อนก็โดน
อุ้ยกูโดนอัปเปอร์คัตดวง แนทแนทช่วยกูแนท
อะไรสัตว์ น้องไผ่น้องไผ่วิ่งมาหาเอ้ยใช่น้องสไปวิ่งมาหาพี่พี่พี่ต่อกำลังจะไป
มามา
มาแหละสัตว์ ดีสัตว์พี่ต่อมาแล้วมาดิสัตว์มาดิพี่ต่อวิ่งมาแล้วมาดิมาดิมาดิ เอาดิสัตว์พี่ต่อมาแล้วสัตว์บอลกูไม่ได้เลยเหี้ยเอาเหี้ยนี่เสริมไม่สัตว์เหี้ยนี่เมามาดิ ดีสัตว์มาดิเหี้ย กูไม่ได้สอนกูอะไม่ได้สอนกูอะ ไอ้ที่บีอาร์ใครวะ โหอีกหนึ่งนาทีเมื่อไหร่จะจบเนี่ย
มาถึงมันก็
บอลไม่เล่นแล้วเนี่ย
บอลเองไอ้เหี้ยมัน
มาถึงมันก็ใส่เลยมึงดู
นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยฟันได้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 เฮ้ยได้ออก
ดิ
ทำอะไรกู
ลง
นี่
มึงดูไอ้เหี้ยโง่นี่มันเตะเข้าโกตัวเองดิ เตะออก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 ไปเตะออกไปเตะออกไป ไอ้นัทไอ้นัทเตะออกนัท นัทข้างหน้านัท
เฮ้ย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 เข้าไปน่ะ เอ้า
มึงเหี้ยโกมันเหรอ
โกเราไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาแม่งดีสัตว์
ไอยพี่จบบอกด้วยนะพี่นะ
ดีแม่งดิ เออ
สิบเก้าวิไอ้เหี้ยมึงเข้ามารอเลย
เมื่อกี้ยังปั่นอ่ะไอ้เหี้ยตอนมุงต่อยกันอ่ะ ไปไปสิบวิสิบวิ
ไอห้องหนึ่งใช่ปะ
เออไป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 จบแล้วจบแล้วรู้สกอร์เหี้ยรู้มือในเหี้ยกระจอกสี่ศูนย์อ่ะ
เหี้ยสู้
เฮ้ยสามศูนย์